我是你的
สวัสดีนะคะ
小
วันนี้เจอกันอีกแล้ว
你是我的小男神
วันนี้ก้อยมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิปดีๆออกมาด้วยอีกหน่อยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะ คุณผู้หญิงทั้งหลายรีบเข้ามาฟังกันด่วนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเผยสิ่งที่หนุ่มๆอยากได้จากสาวๆมากที่สุด และลองมาดูกันว่าคุณเคยทำให้เขาบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่เคยต้องเปลี่ยนตัวเองหน่อยนะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะโดนเทแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราลองมาดูกันเลยดีกว่าว่า ในรู้ไว้จะได้ไม่โดนเท 6 อย่างที่ผู้ชายต้องการจากผู้หญิงมากที่สุด มาเริ่มกันที่ 1 อยากมีพื้นที่ส่วนตัว ปล่อยให้เขามีอิสระทำอะไรอย่างที่ใจเขาต้องการบ้างนะคะ หากตอนที่เขายังโสดและเขามีความสุขที่ได้ออกทริปต่างจังหวัดกับเพื่อนพ้อง หรือว่าเล่นดนตรี ส่วนคุณเองก็ควรจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆของคุณด้วยเช่นกันนะคะ การปล่อยให้อีกฝ่ายมีอิสระจะทำให้ความรักของคุณไปไกลได้อย่างแน่นอนนะคะ แต่ก็ต้องมีขอบเขตด้วยนะคะ 2 อยากได้คำชมเชย ไม่ต้องปากหวานหรือว่าประจบเอาใจหรอกนะคะ แค่พูดชมเชยเขา ขอบคุณเขา หากเขาทำอะไรดีๆให้เรา แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะ เช่น เขาเปิดประตูรถให้ เขาไปรับไปส่งเราที่ทำงาน หรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีของเรา รวมไปถึงถ้าหากวันนั้นเขาแต่งตัวดูดี หล่อ ดูเนี้ยบ หยอดคำหวานให้เขาชื่นใจบ้างก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะคะ 3 อยากให้ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น แฟนสาวที่น่ารักจะไม่มีทางบงการชีวิตใครเด็ดขาดนะคะ คุณต้องปล่อยให้เขามีสิทธิ์เลือกทำในสิ่งที่เขาต้องการบ้าง หากว่าเขาเป็นหนุ่มเซอร์สุดอาร์ตก็อย่าไปบังคับให้เขาแต่งตัวหล่อเนี้ยบ ทางที่ดียอมรับในสิ่งที่เขาเป็นดีกว่านะคะ อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะตกลงเป็นแฟนคบกันเราก็รักเขาในแบบที่เขาเป็นจริงนะคะ 4 อยากได้ความเชื่อใจ ความเชื่อใจเป็นกุญแจสำคัญของความรัก แม้ว่าคุณจะเป็นสาวขี้หึงแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็ควรเก็บอาการไว้บ้าง ที่สำคัญอย่าไปหึงหวงหรืออาละวาดในที่สาธารณะเด็ดขาดเลยนะคะ หากคุณข้องใจอะไรก็กลับไปคุยกัน2คนดีกว่านะคะ รวมทั้งอย่าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวมากนัก เช่นเช็คโทรศัพท์เขาตลอดเวลา ค้นกระเป๋าสตางค์หรือประชดเขาด้วยการควงหนุ่มคนอื่นๆ เขา ก็จะรู้สึกไม่ดีจนทำให้เรื่องราวบานปลายจนยากที่จะแก้ไขสุดท้ายเลิกกันแน่นอน แน่นอน แน่นอน 5 อยากให้พูดตรงๆกับเขาไปเลยความซับซ้อนของผู้หญิงถือเป็นปัญหาระดับชาติของผู้ชายเลยนะคะ ที่ต้องคอยเดาใจว่าแฟนของเราอะหมายความว่ายังไง หรือแค่ประชดประชันเท่านั้น แล้วพวกเขาก็คงจะเซ็งไม่น้อยเลยนะคะ ที่ต้องมาคอยเดาใจคุณทุกวี่ทุกวันแบบเนี้ย ทางที่ดีนะคะ ก็พูดกับเขาไปตรงๆเลย ดีกว่าว่าคุณรู้สึกอะไร หรืออยากได้อะไรกันแน่ หรือต้องการอะไร 6 อยากให้คุณแสดงความรักกับเขาสำหรับสาวปากหนักหรือฟอร์มเยอะฟอร์มจัดคุณควรจะลดความแข็งกระด้าง และพูดจาหวานๆให้เขาฟังบ้างนะคะ ที่สำคัญไม่ต้องมีฟอร์มก็ได้นะคะ สู้เป็นตัวของตัวเอง แล้วปล่อยความร่าเริงสดใสออกมาให้เต็มที่เลย ดูดีมีเสน่ห์มากกว่าเป็นไหนๆจริงไหมคะ หรือจะโอบกอดเขาบ้างในยามที่เขาต้องการกำลังใจก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย อะไรเลยนะคะ และนี่ก็เป็น 6 อย่างที่ผู้ชายต้องการจากผู้หญิงมากที่สุด ถ้าเพื่อนๆทำได้รับรองเลยนะคะ แฟนของเราจะอารมณ์ดีรักหลงเราผิดหูผิดตาเลยนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิปดีๆออกมาอีกด้วยหน่อยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ